สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเรื่อยเปื่อยไดอารี่อีกแล้วนะครับ กับพี่เต้ยครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ในรายการ cook ไปเรื่อยนะครับ วันนี้เรามาทำเมนูอะไรครับพี่บอล
ต้มข่าไก่ครับผม
ต้มข่าไก่เลยเหรอเฮ้ยใจคุณมีข่าพอปะเนี่ย
อ่า
คุณมาช่วยผมทำต้มข่าไก่เนี่ย
เฮ้ยผมมีอยู่แล้ว ทีแรกคุณบอกจะทำขนมจีนใช่ไหมผมรู้เลยทำไมคุณถึงไม่ทำอ่ะ
<laughs> เฮ้ย ทำไมวะ
คุณไม่มีน้ำยาไง
โอ้โหตายแล้วมันเล่นผมแล้วทุกคน มันมีอยู่แล้วอะน้ำยาน่ะอืม
อืมแต่ไม่มีสภาพใช่ไหม
แต่ฝีมือทำมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ไงเออ กินอะไรอ่ะเออ
<laughs> น้ำโซดาโซดา
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีเอ่อวัตวัตถุดิบอะไรบ้าง
ใช่ไหม
เราได้เอ่อเอ่อ สะโพกไก่มา เราต้องแกะกระดูกนะ
เฮ้ยเป็นลูกคนที่สองแน่เลยเอาไม่ใช่นี่หว่าเฮียเอสครับ
ทำไมวะ
มันน้องไก่ไงน้องไก่
ไม่ใช่
อ่า
<laughs> นี่มันสะโพก
เวลามึงพูดสะโพกมากูเฟลเลยเมื่อกี้ไอ้เฮียเอ้ยถ้ามึงเอาน่องไก่มานี่ฮาแล้ว แต่
<laughs> ไม่กินไม่เอาเออนั่นแหละแล้วก็มีมะนาวครับผม มะนาว
เฮ้ยน้องมะนาว
มีข่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด
เออ เออ
พริกแดงพริกพริกเขียวไอ้แดงไอ้เขียว
อะไรอะ
แล้วก็กะทินะครับ
นี่ ไม่ใช่นมมะพร้าวนะ
กะทิอยู่นี่มันก็จะเป็นไทยคิทเช่นนะใช่ อะไรอ่ะ
นมมะพร้าวไง
มึงพูดดังๆดี
ไม่ใช่นมมะพร้าวใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็นมมะพร้าวเลยอะ
เยี่ยม คือมันจะตามหลอดนี่แล้วนะมึงบอกกูพูดเบาเนี่ย
อะไร
มึงต้องไปเพิ่มเสียงกูในที่ถอดแล้วแหละไอ้เหี้ย
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
อ่า
อ้าว
เฮ้ยภาพสวยจัง
โอเคครับ เราไป เอ่อทำอะไรก่อนดี
ทำอะไรอะหั่นไก่อะเอา
อันนี้ก่อน หั่นผักดีกว่าหั่นผัก
มาให้เราผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย เรามาซอยเอ่อ ซอยข่าบางๆไว้แล้วก็ เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไม่ต้องปอกหรอกมั้งกูว่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ฮะ
ปกติเขาปอกกันไหม
ปอกเหรออันเนี้ย
ไม่ถูกกูทำไม่เป็น
ไม่ต้องปอกก็ได้หรอกมั้ง
เหรอ
ไปเลยครับ ซอยบางๆเอานะเราเราจะได้กินด้วย ปกติชอบขาอ่อนมากเลยอะ แบบ
ขาอ่อน
<laughs> ขาครับขามันหอมแล้วก็
อ่า
เผ็ดๆนิดนึงอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะแต่ตักโดนบ่อยบ่อยเฮีย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็อยากให้มึงกินไงเออ
กูนึกว่าลูกชิ้นปลาไอ้เฮียกูก็ซัดเลย
ลูกชิ้นปลามึงดูดิสภาพลูกชิ้นปลา
เอามันมาขาวๆเหมือนกันไอ้เฮีย
มึงดูด้วย โอ้โหลูกชิ้นปลามันหนากว่านี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเห็ดอ่ะ นึกว่าเห็ดตลอดเลย
เดี๋ยวนะ เออ
เอาลูกชิ้นปลาเขาจะซอยบางลงมาไม่ได้เหรอวะ
เพราะว่าคิดว่า ไม่ได้ดิครับ
โอ้ถ้าเกิดว่า
มันไม่อร่อยนี่
แม่ค้าเขาใจร้ายเขาแบบต้นทุนมันต่ำไง ไอ้ต้นทุนมันสูงไงเขาก็ซอยบางๆลงมาไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่มีร้านไหนเขาทำนะ
ขนาดต้มเล้งยังไม่เห็นมีกระดูกหมูอันนั้นคือขิงเปล่า
ไม่มีอะไรอ่ะ ขาเหมือนกันนั่นแหละแต่มันอ่อนอ่อนเกินอันเนี้ย
ถามพี่ ถามพี่
อยากรู้ไงว่ามึงรู้จักหรือเปล่า
กูรู้จักอยู่แล้ว
ทดสอบความรู้มึงบ้าง อันนี้ไม่ปอกได้ไหม
มันคือดำมันคือดำเนี่ยเฮ้ยมันดำจากวะภาษาอะไรอ่ะ
เออ มันดำอ่ะ มันดำเลยอ่ะเดี๋ยวล้างแล้วกัน
<laughs> ดำเหมือนอะไรวะ
ดำเหมือนขาดติดตีนติดดิน
เนี่ยไม่ไม่ไปไปเวอื่นซะแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ผมคนดี
อีหงมาเนี่ย
อืม แล้วก็ตะไคร้ครับผมอืม
เออนี่มันสับตะไคร้ว่ะคนดูฝากคนดูสับตะไคร้เลย
เฮ้ยสับตะไคร้พวกเราด้วยนะ
นี่มันซอยอะครับ
ไม่อยากสับเองแล้วเออสับไรเออให้เขาแล้วเนี่ย
แต่ละสับเองหลายเขา
อ่าวันนี้ไม่มีเห็ดนะไม่อยากกินเห็ดวันเนี้ย ไงล่ะ
อ่าวะเห็นมันก็อร่อยป่ะวะ
ว่าผมผมทำยังไงก็ได้ อร่อยอยู่แล้วแหละ
เอาวะ อันนี้คืออะไรตะไคร้เหรอ
ตะไคร้ครับตะไคร้
ต้องพูดไปก่อนหน้านี้แล้วดีกว่าสับตะไคร้
ไหวปะเนี่ย
นั่นนะ
แล้วก็อันนี้แล้วก็มาปัก
เฮ้ยรุนแรงอ่ะ
อ่า
สากก็ได้มั้ง
ไม่เอาจับมีดอยู่
ขี้เกียจครับมันขี้เกียจ
อันนี้ก็ทุบๆไปแล้วกัน ไม่ทำหรอทำไมถึงทุบ
ทำไมถึงทุบมา อะไร
ไม่ก็จะกลิ่นมันจะได้ออกมาไง
โอ้คนรู้อยู่แล้วกูยังรู้เลยไอ้เหี้ย
เหรอโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไม่พูดไม่จาหน่อยนะ ก็มะนาว
เหี้ย คือกำลังจะบอกว่าไอ้มีคนมากด subscribe เป็นห้าสิบสี่คนแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
พอ พอดีเพื่อนกูมาเปิดร้านตัดผมอยู่ข้างบ้านเลยอะกูเลยไปตัดผมแล้วบังคับมันกด subscribe
โอ้บังคับเลยเหรอวะ
เนี่ยกูจะสบายไปวะร้านตัดผมก็มาเปิดข้างๆแล้วมึงดูดิ
เซเว่นก็มีมีทุกอย่างแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วน่ะ
ร้านกับข้าวก็เดินข้ามทางไปก็เจอโอ้ยเหี้ยชีวิต เรื่องทำอะไรแล้วกู
วันนี้มีแต่มะนาวนะไม่มีมะขามเปียก
เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอว่ามะขามเปียกเนี่ย
เราจะใส่ รู้จักดี
มีคนหนึ่งไม่รู้จักนะ
ทำไมวะใครไม่รู้ ใครอ่ะ
โมจิอะ
อ่อนแอมากเลยนะเฮ้อ
ซัดไปสิบกว่าเกือบยี่สิบนาทีอะ
บอกมันไปนี่ใหม่ไป <laughs> มะนาวครับผมแล้วก็ตะไคร้กับเอ่อข่า แล้วก็เราก็มีเอ่อ อันนี้ผักชีนะ
ไม่มีใบมะกรูดเหรอ
มีมีมี
ไหนวะ
อันนี้เราตัดไว้โรยหน้าแล้วกัน ส่วนอันนั้นไว้ข้างใน อยู่ข้างล่างไงยังไม่เอาออกมาแป๊บนึง
โอ้เอาไปแอซ่อนไว้ซะด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซ่อนมันอยู่ข้างล่างเทลงไปมันก็ไปอยู่ข้างล่างอ่ะ
เทลงไปแล้วะ
ฮะ
เทอะไรลงไปคืออะไร
ก็หมายถึงว่ามันเอาถุงมาใส่ถุงมาไงไปเอาจากบ้านแม่มา
โอ้ยปลอดภัยเลยเดี๋ยวใส่ถุง
ปลอดภัยหายห่วง เดี๋ยวเราเรา เราเก็บนี่ไว้ครับ ไว้ข้างหน้า อิ๊ช
เฮ้ยเสียงคุณใช้ได้ปะ
พริกเราจะใส่หมดนี่เลยนะ
อ่า
<laughs> ไม่เผ็ดหรอกเราไม่ได้ตำไง
อืม ฮะ ปกติที่ไม่ตามก็ใส่พริกแห้งหรือเปล่า
<laughs> เราไม่ตำ ไม่มีอะดีพริกแห้งอะ
โอ้เศร้าอ่ะเดี๋ยว
เหมือนที่คุณไปซื้ออันนี้มาไง แบบซื้อตลาดแล้วมันมีถุงสำเร็จรูปมาแล้วอะ
คืออะไร อ๋อ มักง่ายก็เลยหยิบมาเลย
ไม่ใช่มันมีแค่นี้ในถุงอะมันมีแค่นี้
ไม่เอาไปตากวะ
แดดไม่แรงพอเหมือนไทยแลนด์นะดิ
โอ้ยฝนตกไม่หยุดเลยครับ
<laughs> เป็นกำลังใจให้คนโดนน้ำท่วมเลยนะครับ เฮ้ยทำไมตอนเทออกมาเนี่ยใบมะกรูดมันเยอะกว่านี้ปะ
ว่าน้อยมากเลยแล้วน่ะ
เนี่ยน้อยจริง
โคตรน้อยอ่ะ ไม่น่าเสียเวลาไปเอามาเออจริงๆนะ
<laughs> น้อย
เออจะไปเที่ยวใช่ไหม
หั่นเป็นชิ้นบางๆหึ
เที่ยวไง
เที่ยวไหน
ล้อไงล้อกระดูกอ่ะ
แป๊บนึงเป็นอ๋ออย่าอะไรอ่ะเออ พี่มาแล้วอะ ไม่เคยทำเอากระดูกออกเลยวะ อย่างนี้ปะ
เหรอ เคยเอากระดูกอ่ะกู
นี่ไม่ได้
กูเกลียดซ้ายขวาแล้วก็ดึงออกเลย
เราอะ
สรุปมันก็สุดท้ายมันก็ต้องไปหั่นอยู่ดีอะ
เฮ้ยมันเก่งจังอะ เชื่อไหม
เออ แล้วกระดูกเนี้ยแม่กูจะเอาไปต้มเป็นซุปต่อ
นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวเราเก็บไว้ครับเผื่อได้ทำซุป
ซุป เออซุปอย่างอื่นนะ
อุ้ย
เดี๋ยวขั้นตอนนี้น่าจะนานนะทุกคนก็ วาร์ปกันเลยดีกว่า
ดีไปเลยครับ
걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐.
ขี้
โยนหนักปาบปาบปาบ
เสร็จเนี้ยครับ ล้างมือกันอุ้ย
ต่อไปทำอะไรต่อครับเจฟเบ้
แล้วก็เอา พวก ไก่กับพวกสมุนไพรเราไปต้มให้มันสุกแล้วก็ใส่กะทิตามทีหลัง
เอากับไก่กับสมุนไพรไปต้มให้สุก สูตรใครอ่ะ
ก็ใช่ไง สูตรใครสูตรมันจากเน็ตอะไรอ่ะ
ดี
ไม่ก็เขาก็ทำอย่างนี้กันเปล่าวะอยู่บ้านไม่เคยทำหรือไง
กูไม่เคยทำ
เราจะแกะนี่ก่อน
เอ๊ะทำไมมันไม่มีที่ดึงอ่ะ ข้างหลังก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ได้มีอ่ะ ไม่มีไม่มีเขาใช้ด้วยกันเขาจะ
เออเราวะบ้านกูเดี๋ยว
ขายอันนี้กัน ที่
มีดตำไปตอกตึกตึกตึกงัด
<laughs> ใช่ ที่ร้านมันมีไอ้มันจะเป็นแบบไอ้เอ่อมีดสองคมมาอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
มันจะมีไอ้แหลมๆตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเราก็
อ๋อ ไก่งัด
จิ้มลงไปปุ๊บ
เออ
งัดเลยแป๊บเดียว
เคยเคยเห็น มีคนรู้จักมีอยู่ไอ้อย่างนั้นอ่ะ
ง่ายๆเลย
อันนี้มึงทำเป็นปะเนี่ย
ทำเป็น แต่อันนี้มันไม่คมไงมันไม่แหลม
เอามันไม่ได้หมุนหมุนแล้วเปิดฝาเหรอวะ
ไม่เปิดเปิดทำไมก็ใส่แค่นี้แหละ
อ๋อแต่มึงเปิดแค่นั้นใช่ไหม เอาไว้เทเฉย
เออ ใช่
ก็ไม่ต่างจากมีดตำแล้วงัดขึ้นเท่าไหร่
เดี๋ยวล้างนี่ก็ได้ ก็ ไม่อยากใช้มีดไงเดี๋ยวมันเสียคม
พี่ยังบอกเสียงแต่เอามาหั่นกระดูกไก่ละ
อืม
อืม
โอเคน้ำเริ่มเดือดแล้วครับเรามาใส่ตะไคร้กับข่าไปก่อนเลยครับ
ค่อยๆใส่ข่า
อู้ใส่เยอะอยู่นะไม่เยอะอยู่นะ
อู้ ต่อไปใส่อะไรใส่ไก่เหรอ
อ่าต่อไปก็
พริก
เราใส่พริกไปเลย จะร้อน
มันไม่ตามมันจะมีประโยชน์เหรอวะ
มีเราไปกินทีหลัง
เหรอวะ
อืมแล้วก็ใส่ไก่เราจะรอสักแป๊บนึง
รอน้ำเดือดอะ
อืม ไม่ไม่ไม่นานไม่นาน
ไม่ทำไมข้างในมันรกเลยอะ
รกอยู่นะ เนี่ยถ้าใส่เห็ดเข้าไปอีกนะรกตัวนี้เลย
ไม่หมายถึงลิ้นชักเมื่อกี้
อ๋อของมันเยอะไงไม่เห็นด้วยเหรอวะ
โอ้ยเหี้ยอย่างชัด อื้อหือ
โอเคครับ ใส่ไก่ลงไปแล้วครับผม นู่นน่ะโอ้โหพี่บอล มันพลาดแล้ว
เยอะ พลาดคืออะไรวะ
เยอะเกิน
บอกแล้วมันเยอะ
น้ำมาเยอะ
หรอ น้ำมันเราต้มให้มันลดได้เหรอ
อืม อ่าเดี๋ยวเรารอสักพักให้มันอันนี้ด้วยแหละ
ขั้นตอนนี้น่าจะนานนะทุกคน
Plus ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
น้ำปลาพลาดแล้วพี่บอล
ทำไมอะ อะไรอะ
<laughs> เดี๋ยวกูเอาเอาให้ดู
น้ำปลาไม่มีอะ
<laughs>
โอ้ตายแล้วมันจะเค็มจากอะไรครับเค็มจากเกลือเหรอ
ใส่เกลือแล้ว
โอ้ยโอ้
ทุกคน
เนี่ยน้อย
อืมเดี๋ยวเรา อาทิตย์หน้าเราต้องได้ไปซื้อของแล้ว
โอ้
ป้าไปแล้ว
ตายแล้วน้ำปลาไม่มีมัน
มีแต่เกลือเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเราใส่เกลือไปก่อนนะเพราะว่า
ทิ้งซอสเลยนะ
ใส่น้ำปลาทีหลัง
มันทิ้งเลยว่าเกลือเนี่ย
มันจะได้รู้สึก ไม่ถึงหรอกจะใส่เยอะ
พังทุกคนพังแล้วคลิปนี้ เออ
ไม่พัง
เออ โอ้โหใส่เป็นพริกไทยเลยเหี้ย เยอะไปกูว่า
โอเค
จะน้ำมันขุ่นแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะ
ก่อนเลย
ก็นอนไก่ อ่านไม่ออกภาษา
เฮ้ยมันเกี่ยว ว่าคานอเลยเหรอ
ภาษาอะไรมันเออ ก็ยี่ห้อคนอไง
อ๋อที่ห้อมันคือคานอเหรอ กูคิดว่าคานอเป็นภาษาไทยมาตลอดเลยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่ กูก็คิดว่าคนอเป็นภาษาไทยมาตลอด
อืมกูไม่อยาก confirm ตรงนี้นะเพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่พอแบบเฮ้ยพอปีแรกมาหาเออ ไม่เห็นเห็นแต่แบบนี้
เออ
อ๋อ
ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing.
พูดกันอยากพูดบ้างอะ
โอเคไก่เริ่ม สุกแล้ว
เริ่ม
เดี๋ยวคุณจับเวลาเลยฮะพี่มันนะ
เท่าไหร่อะ
สิบนาทีฮะ
โอเค ได้สิบแล้ว
ใส่น้ำปลาลงไป เฮ้ยไวจัง
เรา warp ไปเรา warp
<laughs> ไก่มันมาบางให้มึงได้อีก
เออ
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป
ไม่มีเครื่องในแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซื้อมา
น่าจะแซ่บอยู่นะถ้าใส่เครื่องในด้วยป่าวะ หรือว่าปกติเขาไม่ใส่กันหรอ
ก็เหมือน
ไม่แต่มันใส่แล้วเพราะว่าแถว
มันก็ถ้าต้มไก่บ้านก็ใส่นะต้มไก่บ้าน
แถวบ้านเขาก็ใส่ทั้งตัวนะ
อืม แต่นี่ต้มไก่อเมริกาไง
ฮะอเมริกา
<laughs> ใช่ไก่มันเกิดที่อเมริกา
รู้ได้ไงเขาอาจจะรับมาจากจีนก็ได้ไอ้เหี้ย
มันไม่อยู่นานขนาดนี้หรอก
ไม่น่าเดี๋ยวเขาแช่แข็งไว้
เฮ้ย โอ้โหถ้าใส่ใบมะขามนี่ใช่เลยก่อน หัวอร่อยมาก
แค่ต้มไก่เหรอ
เออต้มไก่อะ
ทำไมว่าตอนนี้ยังเป็นต้มปลาเลยนะทุกคน ยังขาดใบมะขาม
<laughs> อะไรอะ ต้มปลาต้องใส่บาปลาดิครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 느낌이 좋아.
걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.
โอเคครับเราก็ปิดไฟใส่มะนาวแล้วก็ใส่ผักชีแล้วกัน
มันหนาแต่นุ่มเลยเนื้อไก่ อันนี้คืออะไรน้ำมันเหรอหัวมะนาว
มะนาว
โอ้ยใส่ทิ้งไว้เลยถ้วยจนถ้วยเขียวนะทุกคนนานจัด
จะเขียวทุกอย่างไม่ได้นะ
เขียวทุกอย่างจริงๆวันนั้นเนี่ย คือตากูบอดสีไว้เหี้ย โอ้โหเหี้ยใส่หอมต้นไปนะ
หอมผักชีครับผักชีผักชี
นี่หน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยวะ
ได้ไง
คือภาพจำวนพริกแห้งอะเนอะวะ หรือมันต้มยำวะ
มันไม่มี มันได้หมดแหละแล้วแต่สูตรอะ
อันนี้สูตรกันกระสุนด้วยนะเนี่ย
อืม อร่อยอร่อย อร่อย โอเคเดี๋ยวเราไป ตักแล้วก็กินดีกว่า
너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉 잉 비동사 플러스 ing 엘오브이를 붙여보면 사랑인
เราก็มาถึง ขั้นตอนการกินแล้ว มาชิมเลยครับ ไก่ชิ้นบักเอฟ อื้อหือ
แม่เสียงดู
โอ้ ร้อน <laughs>
นุ่มปะวะไก่นุ่มปะวะ
นุ่มนะพอดีเลย
อ๋อเนี่ยมันนานแต่มันนุ่ม
หวานเจี๊ยบ โอ้โห อร่อยแต่ขาดน้ำปลาไปนิดนึง กลิ่นน้ำปลานะมันไม่มี
อุ้ย มันขาดนิดนึงหรือมีแค่นิดเดียว ไอ้เหี้ย
<laughs> มันมีนิดเดียวอืม
ยังไงวะรสชาติ
อยู่ไกลอ่ะ มัน เค็มนิดๆอ่ะเค็มเกินนิดๆแล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆพอดีนะ
มีเผ็ดปะวะ
มีพริกอ่ะแต่ยังไม่กินไม่เผ็ด
เดี๋ยว ต้มข่าไก่เลย
อืม ใส่ให้ดู
ไม่เอาทุกเม็ดเลย
อืมเผ็ดมาก
ไปปิดท้ายด้วยการยกถ้วยซด แล้วก็ปิดเลยก็ได้
เออ อ่าร้อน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  โอ้โห
มันสวงบ้านนะ
เอออร่อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินกันต่อครับคะแนนเหรอเอาไหมเอาไหม
ให้คะแนนไหมวะ เออ ให้ไหม ให้คะแนนปะวะ
ให้คะแนนเหรอให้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 เราไม่ได้ให้คะแนนมานานแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
ให้เก้าเต็มสิบเลยครับ
เฮ้ย เต็มร้อยอ่ะ
อืม เต็มสิบ
โอ้โห
มันขาดนี่ไงก็น้ำปลามันไม่พอมันไม่มันไม่มีกลิ่นแบบหอมๆน้ำปลา
อ๋ออืมแล้วก็ไอ้อันนั้นก็ไม่มีใช่ไหม มะขามเปียก
อ่า
ใบมะขามก็ไม่มีอีก
ใช่ใช่ใช่ แต่ถือว่าแบบโอเคเลยนะ อร่อยอยู่นะ
โอเค อ่ะตัดไปเลยก็ได้จบเลยฮะ
เดี๋ยวเราจะไปกินต่อข้างหลังนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะครับพวกเราชาวเล็บเปื่อยไดอารี่ครับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บาย เย้
나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉잉 잉 비동사 플러스 ing L O V.